สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้อง คลิปนี้ก็มาพ้อกับดารามาดามอีกคือเก่าเนาะ ในทางช่อง YouTube มาดามจะมาวางแนวทางของลาวสามัคคี เป็นจังได๋มื้อคืนพ่อแม่พี่น้องลาวสามัคคี เพราะว่าพ่อแม่พี่น้องก็อาจจะบ่เห็นดอก แต่ว่าเพื่อนๆในกลุ่มเห็นเนาะ เพราะว่ามาดามลงในกลุ่มให้อยู่ ลงในกลุ่ม แต่ว่าเอาของเก่ามาเล่าบ่ได้พ่อแม่พี่น้อง เป็นหยังวะติ มาดามบ่รู้ว่าไปเอามาแต่ไส อันลืมเขียน ลืมเขียนว่าลาวสามัคคีออกหยัง นี่ของแท้ออกเมื่อคืน ออกเมื่อคืนจะเป็นลาวสามัคคีออก 622 ใช่ไหม แล้วก็ 76 ล่าง แล้วก็รอบที่ 2 339 83 ล่าง รอบที่ 3 842 18 ล่าง 18 ออกล่าง เบิ่งมาดามไปเขียนแล้วไปมาร์กอย่างดี ส่งเข้าไปในกลุ่ม แล้วอันเอาตัวเก่ามาเขียนนี่ อันที่ออกพ่อแม่พี่น้องเขียนไว้ในสมุด แล้วไปเอาตัวนั้น นึกว่าแม่นเจ้าของอันเขียนแล้วเรียบร้อย แคปหน้าจอไว้แล้ว บัดบ่เขียนตัวนั้น อ่ะ อธิบายไป อัน FC ก็คงสิบ่เข้าใจปานใด เอาตัวใหม่ไปโลดเนาะ บ่เว้าหลายยายห่าง เพราะว่านี่คือออกมื้อวานนี่ ผลที่ออกเด้อค่ะเด้อ ก็เลยจะเอารัวๆมาให้เลยเนาะ ลงแต่ของจริงไปเลย ไม่เอาของเก่ามาเล่าใหม่ นั่นแหละให้ถืกใจมาดามติ จั่งบ่ได้เว้าหลายติ เฮาก็บ่รู้แล้วว่าของไผเข้าต่อเนื่องเนาะ แม่นบ่ คันเอาของเก่ามานำแหน่ ใส่ตัวอย่างแหน่จักหน่อย เฮาก็สิได้รู้ว่าของผู้ใดเดินดี เดินบ่ดี ผู้ใดสามตัวสองตัวก็สิว่าไป แต่ว่า FC ผู้เพิ่นอยู่ในกลุ่มเพิ่นรู้กันดีเนาะค่ะเนาะ วันนี้วันใหม่ตามต่อตามติด ใครจะตามของดารามาดามไปต่อ ลาวสามัคคี 2 ทุ่มครึ่งคืนนี้ มาดามให้ 5 กับ 7 สองตัวสี่หาง 59 58 79 78 เบิ้ลก็จะเป็น 55 77 สามตัวสามหาง 759 758 775 สองตัวเน้นไปสองหาง เน้นไปที่ 59 58 สามตัวเน้นเม็ดเดียวหางเดียว 759 แคปหน้าจอ ถ้าใครจะตามของดารามาดาม ไปได้สามน้อยพุ้นเด้อพ่อแม่พี่น้อง เลือกเอาเนาะ จะไปน้อยใด ให้ถูกใจไปเลยเนาะค่ะเนาะ แนวทางก็ลงในกลุ่มให้แล้วเรียบร้อยเด้อ FC ผู้อยู่ในกลุ่ม ลงคลิปยังบ่ทันแล้วเทื่อ แต่ว่าลงแนวทางให้หมดแล้ว คันผู้ใดเป็นแฟนคลับ คันอยากเข้ากลุ่มก็เก็บเบอร์ลงเครื่อง จะได้เห็นก่อนหมู่เนาะค่ะเนาะ จะได้เห็นก่อนเพื่อน ต่อไปเป็นของเซียนหนุ่ม ของเซียนหนุ่มให้มามื้อนี้รูด 3ลาวลาวสามัคคี7กับ9 2ตัว4หาง70 71 90 91เบิ้ลจะเป็น77 99 3ตัว3หาง790 791 779 2ตัวเน้นไป2หางเน้นไปที่7เน้นไปที่90 91 3ตัวเน้นเม็ดเดียวหางเดียว790แคปหน้าจอ ถ้าใครจะตามของเซียนหนุ่มเนาะ แล้วไปต่อเป็นของใคร สำหรับแฟนคลับที่ชอบไปฮานอยโอ้ไปลาวสามัคคี มี FC ต้องการหลายอ่ะแสงแดดมาพอดีมองเลยพ่อแม่พี่น้องเอ้ย ลงถึงมองคักพอดี จะได้สว่างสวัยยับกล้องไม่ก็ได้สันเด้อสำหรับผู้เพิ่น พอเอาน้ำได้มาดามแจ่มโอ้ยก็สิคือเก่าแล้วพ่อแม่พี่น้องเอ้ย ยับไปใส่นอบาดนี้แสงแดดส่อง มันมีปล่องขาด ปล่องขาดคืออะไรเนาะทำไมส่องลงมาจากใส่กระดาษเต็มพอดีเนาะ อ่ะ ยับให้ไม่แล้ว น้องนับเงินคนสวยรวยทรัพย์ให้มา ลาว สามัคคี สองทุ่มครึ่งคืนนี้5กับ8ตัววิ่งตัวรูด2ตัว4หาง5 0 8 0 9 5 5 9เนาะค่ะเนาะ9เอาไม่พ่อแม่พี่น้อง8เอาเว้าไปเท่าใดแห่งหลายไปนาบาทนี่ตั้งสติและสตังมาดามเอ้ย50 59 80 89แคปหน้าจอถ้าใครจะตามของน้องนับเงิน คนสวยรวยทรัพย์นะ แล้วไปต่อเป็นของใคร เป็นของเลขมีที่มาเลขมีที่มา ให้มาวันนี้รูดลาวสตาร์ คุณนะลาวสตาร์พะนะ ลาวสามัคคี3กับ5 2ตัว4หาง34 35 54 56เบิ้ลจะเป็น33 55 3ตัว3หาง3 5 4 3 5 6 3 3 5 2ตัวเน้นไป2หางเน้นไปที่5 4 5 5 6 3ตัวเน้นเม็ดเดียวหางเดียว3 5 4แคปหน้าจอ แล้วไปต่อเป็นของใคร เป็นของชอเชษชัยเนาะค่ะเนาะชอเชษชัยชอเชษชัยให้มารูดลาวสามัคคี สองทุ่มครึ่งคืนนี้3ลาว 5กับ6ตัววิ่งตัวรูด2ตัว4หาง51 52 5 51 52 61 62เบิ้ลจะเป็น55 66 3ตัว3หาง651 652 665 2ตัวเน้นไป2หาง เน้นไปที่6รูดที่6เน้นไปที่61 62 3ตัวเน้นหางเดียวเป็นเดียว652แคปหน้าจอแล้วไปต่อเป็นของใคร เป็นของ ล็อกจิกพารวย ล็อกจิกพารวยให้มาวันนี้รูดลาวสามัคคี สองทุ่มครึ่งคืนนี้8กับ1โอ้8กับ0 <laughs> เอารถผ้าลมตัวใดยังเป็นไรบ่พ่อแม่พี่น้องบ่แม่นผ้าบ่แม่นรถผ้าลมดอกคนผ้ารถลม แห้งตื้มไปหนาบ่การส่งจำ สร้างเปลี่ยนเทมาดาม8กับ0นะคะตัววิ่งตัวรูด2ตัว4หาง86 85 06 05เบิ้ลจะเป็น88 00 3ตัว3หาง806 805 880 2ตัวเน้นไป2หางเน้นไปที่0รูดที่0เน้นไปที่8 60แล้วก็50แคปหน้าจอ3ตัวเน้นเม็ดเดียวหางเดียว860 806ค่ะไปกลับมันละพ่อแม่พี่น้องเอากลับไล่กับพ่อไว้เด้อ3ตัวเนาะ806ค่ะ3ตัวแล้วไปต่อเป็น เลขลับนางฟ้าเลขลับนางฟ้า ให้มามือนี่1กับ3 2ตัว2ตัว4หาง19 10 39 30เบิ้ลก็จะเป็น11 33 3ตัว3หาง139 130 113 2ตัวเน้นไป2หางเน้นไปที่19 39 3ตัวเน้นเม็ดเดียวหางเดียว139แคปหน้าจอ แล้วไปต่อเป็นของใคร เป็นของซองสุวรรณเนาะค่ะเนาะของซองสุวรรณ ให้มาวันนี้รูดลาวสามัคคีรูด3ลาวมี8กับ9 2ตัว4หาง81 82 91 92เบิ้ลจะเป็น88 99 3ตัว3หาง891 892 889 2ตัวเน้นไป2หาง เน้นไปที่ 82 92 3 ตัวเน้นเม็ดเดียวหางเดียว 892 แคปหน้าจอ ถ้าใครจะตามของซองสุวรรณ กราบขอบคุณขอบคุณซองสุวรรณที่ให้ตัวเลขแนวทางมาวางทั้งช่องเนาะ กราบขอบพระคุณหลายๆ แล้วก็กราบขอบคุณขอบคุณ FC ทุกท่านที่เข้ามาติดตามชม ไม่ว่าจะเป็น FC ใหม่ FC เก่า ที่เข้ามากดไลค์กดแชร์กดติดตาม กราบขอบพระคุณหลายๆ คลิปนี้ขอให้ทุกท่านจงมีแต่ความสุขและโชคดี ให้ได้ไปลาวสามัคคี 2 ทุ่มครึ่งถึง 3 ทุ่มครึ่งเด้อค่ะเด้อ คลิปนี้ก็สวัสดีค่ะ ไว้เจอกันใหม่พรุ่งนี้นะคะ ลาวสามัคคี